ศูนย์สาธารณสุขนี้นะครับใช้เวลาในการดำเนินการนานพอสมควร ตั้งแต่การบริจาคที่ดินของคุณแม่เยืองบุญวันโน ในขณะนั้นตรงนี้ยังเป็นชุมชนท่าเคียนตอนนี้เป็นชุมชนปลักดิม ซึ่งมีคุณจำลองบุญวันโนเป็นประธานชุมชน เราได้ตั้งงบประมาณในการก่อสร้างและดำเนินการ จนเสร็จพร้อมที่จะให้บริการพร้อมทั้งมีแพทย์พยาบาลให้บริการกับพี่น้องประชาชนฟรีนะครับในชุมชนวัดปลักกริม หรือว่าชุมชนปลักกริม โดย ศูนย์บริการสาธารณสุขนี้เราจะใช้ชื่อว่าศูนย์บริการสาธารณสุขบุญวันโนชุมชนวัดปลักกริมหรือว่าชุมชนปลักกริม เพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชนทั่วไปครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเทโยและแวกใกล้เคียง เรามีศูนย์บริการสาธารณสุขถึงสิบสี่ศูนย์แหละนะครับ สิบสี่แห่งและกาแต่ละแห่งก็ให้บริการได้พร้อมทรัพย์มีแพทย์พยาบาลและก็ให้บริการฟรีพี่น้องประชาชนสามารถไปรับบริการได้แต่ใกล้บ้านท่านครับ มีมีการบริการตั้งแต่ การรักษาพยาบาลพยาบาลเบื้องต้นและก็ระดับปฐมภูมิ แล้วขณะเดียวกันถ้าเป็นจำเป็นนี่ต้องส่งไปโรงพยาบาลนะครับเป็นกรณีหนักๆนี่เราจะ ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเครือข่ายเช่นโรงพยาบาลหาดใหญ่หรือโรงพยาบาลอื่นๆครับ